เรียกว่าเป็นแฮชแท็กที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในระยะเวลานี้ ด้วยจำนวนถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านทวิตเลยทีเดียวสำหรับแฮชแท็กตั๋วช้างนั่นเองหลายๆคนอาจจะเกิดความสงสัยว่าแฮชแท็กตั๋วช้างนั้นคืออะไรมีที่มาอะไรวันนี้ Anu Channel เราก็จะหาข้อมูลมานำเสนอให้เพื่อนๆ ได้รับทราบกันตั๋วช้างนั้นเป็นแฮชแท็กที่เกิดจากรังสิมันต์โรมสสพรรคก้าวไกลซึ่งอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณปมอ้างว่ามีตั๋วในการพิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจรวมทั้งมีการซื้อขายตำแหน่งอีกด้วยพร้อมโชว์เอกสารลับตั๋วช้างจนทำให้นายสุชาติตันเจริญประธานในที่ประชุม ต้องสั่งให้สรุปจบโดยนายรังสิมันต์ยอมรับว่าเรื่องที่อภิปรายเป็นเรื่องอันตรายแต่ทำหน้าที่ในฐานะสส.